และสำหรับคอหนังไทยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องขุนแหยค่ะ เพราะว่าสนุกครบรสมากจริงๆนะคะ วันนี้มีแพ็กเกจพิเศษพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าวันนี้ทิพย์แต่งชุดไทยมาแบบนี้มีอะไรมานำเสนอกันบอกเลยละกันค่ะว่าวันนี้มาเอาใจคอหนังไทยพีเรียดสายฮากับเรื่องขุนแหยค่ะ เรื่องนี้รวมทั้งดาราดังและตลกชั้นครูเอาไว้มากมาย บอกเลยว่าสนุกมากๆจริงๆ และยังเป็นหนังไทยที่มียอดวิวสูงสุดในโมโนแม็กซ์กันด้วย
เรามีคนมาช่วยตีเมืองจันทบูรณ์แล้ว
ท่านหมายถึงท่านขุนแผนแสนสถานเว้ย
ที่พูดนี่หมายถึงขุนแหย
ใครวะ เฮ้ยกล้องมาดิ
นี่ครับนาย กลับด้านครับกลับด้าน โอ้ย
เป็นผีเหรอ ผีเตียบ
โอ้โห เป็นหนังไทยที่ทิพย์ดูทีไรนะคะ ทั้งขำแล้วก็คลายเครียดด้วย แล้ววันนี้ ยี่สิบเก้า Shopping จัดโปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆ มาให้ค่ะ กับแพ็กเกจ Monomax หนึ่ง ปียังไม่จุใจ แถมฟรีให้อีก สาม เดือน รวม สิบห้า เดือนวันนี้จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมดูพร้อมกันได้ถึง สอง อุปกรณ์ แพ็กเกจพิเศษต้องรีบสมัครเข้ามานะคะ ก่อน สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะ ราคานี้โทรด่วนเลยนะคะที่ หนึ่งสี่เก้าห้า